ขอเจริญพรท่านผู้รับฟัง เสาร์ 21 มีนาคม 2563 เล่มที่ 15 เป็นชั่วโมงที่ 77 ยังเป็นการบรรยายต่อเนื่อง จากเสาร์วันที่ 14 มีนาคม 2563 ว่า มาลาติเรกมภิยุทธิตสัพพรติง อภิยุทธิตะ เกิดการชิงบัลลังก์กับพญามาร อติเลกสัพพรติง มากเกินกว่าราตรีทั้งปวง โคลัมปนะ อาลวกะ มัคขมะ ทัตถยขัง อ่านยาก ขันตีสุทันตวิชินา ชิตวามุนินทู ปนะก็มุนินโทอันว่าพระจอมมุนี ชนะแล้วซึ่งอารวกยักษ์ผู้ที่ร้ายกาจ มักโคมักขังเนี่ยแบบผู้มักลบหลู่แข็งกระด้าง อารวกยักษ์ ได้ตั้งอยู่แล้วในพระโสดาบัน มนุษย์เราเอ้ยเกิดมาทำไมนิพพานมีสุขอยู่ใหญ่ไม่ไป จึงทูลถามปัญหาบทนี้ว่า บุคคลย่อมได้ปัญญาอย่างไรเรา จริงอยู่ยักษ์นี้ก็รู้อัต มีปัญญาเป็นต้นแล้ว จึงได้ถามยุติอัตนั้นว่า บุคคลย่อมได้ปัญญาอย่างไร ลำดับนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้า เมื่อจะทรงแสดงการได้ปัญญาด้วยเหตุสี่อย่างแก่ยักษ์นั้น จึงได้ตรัสว่า องค์ใดทรงสาวกศาสดา รับปฏิบัติมา แต่องค์สมเด็จพระขวัน พระอรหันต์พระสงฆ์สาวก ผู้ถึง พระนิพพานด้วยธรรม อันต่างด้วยกายสุจริตเป็นต้นในเบื้องต้น และก็ต่างด้วยโพธิปักขิยธรรม37ประการในเบื้องปลายอันใด บุคคลเชื่อธรรมของพระอรหันต์นั้น จึงจะได้ปัญญาทั้งที่เป็นโลกิยะและโลกุตระ เพื่อที่จะบรรลุถึงพระนิพพาน บ่แม่นว่ามันสิพ่อสำนั่นเด้อ การได้นั้น ย่อมไม่ได้ ด้วยแค่เพียงศรัทธาอย่างเดียวเท่านั้น เพราะคนเกิดศรัทธาแล้วจึงเข้าไปหา เมื่อเข้าไปหาก็เข้าไปนั่งใกล้ พอนั่งใกล้ก็เงี่ยหูลงฟัง เว้านิทานสู่ฟังเนี่ยนะ จำเดิมแต่การเข้าไปหา จนถึงการฟัง โอ้ยมหาสำนักขี้โม้ตัวที่แม่ ไม่ใช่ จนถึงการฟังธรรมฟังด้วยดี ย่อมได้ปัญญา ได้ปัญญาท่านกล่าวไว้อย่างไร พระเจ้าเดียว ไม่มีว่าเอง แม้เขาเชื่อธรรมนั้นแล้วก็เข้าไปหาอุปัชฌาย์อาจารย์ตามกาลเวลา เข้าไปนั่งใกล้ กราบไหว้ด้วยการกระทำวัดปฏิบัติ เมื่อใดได้มีจิตใจยินดีในการเข้าไปนั่งใกล้ ย่อมเป็นผู้ใคร่เพื่อจะกล่าวอะไร เขานั้นเงี่ยหูฟัง เพราะความเป็นผู้ใครอยากจะรู้ว่า ออกเลขไหนกันหน่อย ไม่ใช่ ใคร อยากจะฟังย่อมได้ปัญญา แต่เมื่อเขาตั้งใจฟังอย่างนี้ หมดเกลี้ยงกระเป๋าเลยวะ ไม่ประมาทโดยการไม่อยู่ปราศจากสติ เป็นผู้ที่พิจารณาด้วยความเป็นผู้รู้ บอกแล้วบ่ฟัง บ่ฟังยังมานั่งร้องไห้ ย่อมได้ปัญญาเหมือนกัน เพราะเหตุนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้า จึงได้ตรัสว่าจงอย่าเป็นผู้ประมาท ให้ห้ามเองมันทำเหตุเห็นคนเป็นเปรตหิวแต่งุนต่อ ให้เป็นผู้พิจารณาดู หนึ่งเป็นเพราะเขาปฏิบัติตามข้อปฏิบัติ อันเป็นไปเพื่อให้ได้ปัญญาด้วยศรัทธา สองฟังอุบายเป็นเครื่องเข้าถึงปัญญา ด้วยการตั้งใจฟัง สามไม่หลงลืมข้อที่รับไว้แล้วด้วยความไม่ประมาท สี่ถือเอาไม่ยิ่งไม่หย่อนไม่ผิดไม่พลาด กระทำให้พิสดารด้วยการเป็นผู้พิจารณา ด้วยความตั้งใจฟัง นี่แหละคือมรรค ทางเขามีเดิน มรรคแห่งการได้ปัญญาด้วยเหตุสี่อย่าง ฟังธรรมอันเป็นเหตุให้ได้ปัญญา ฟังด้วยความไม่ประมาท แล้วเริ่มจำ แล้วทรงจำธรรมใคร่ครวญเนื้อความแห่งธรรมที่ทรงจำไว้แล้ว ฟังฟังฟังเสียงธรรมเริ่มดังอีกแล้ว ฟังด้วยการพิจารณา กระทำปรมัตถสัจจะให้แจ่มแจ้งโดยลำดับ เพราะฉะนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าถูกถามว่า บุคคลจะได้ปัญญาอย่างไรเล่า เมื่อจะทรงแสดง ปัญญาวุฒิกลิติติ เหตุสี่อย่างนี้แก่อารวกยัง จึงได้ตัดคาถานี้ว่า คนเราต้องเชื่อ ศรัทธาเสียก่อนจึงจะได้ปัญญา สอนไผบ่สอนมาสอนยักษ์ละบัดเดียว เมื่อจะทรงวิสัชนาปัญหาข้อที่สามจึงได้ตรัสว่า บุคคลใดไม่กระทำกาละและเทศะเสียหายไป กระทำการงานให้เหมาะสม ให้เป็นอุบายที่จะได้ทรัพย์ อันเป็นโลกิยะและโลกุตระ ยามเรียนก็เรียนยามเฮ็ดงานก็เฮ็ด แต่ว่าบุคคลนั้นจึงจะชื่อว่า เพราะเหตุนั้นบุคคลนั้นจึงจะชื่อว่าปฏิรูปการี เป็นผู้กระทำการงานให้เหมาะเจาะ แต่ว่ายามพักผ่อนมันสิพักแนวใด จึงได้ชื่อว่าเป็นผู้ไม่ทอดธุระ ด้วยความเพียรทางใจ ประกอบด้วยความขยันด้วยอำนาจความเพียรทางกาย มีความบากบั่นไม่ย่อหย่อน ถ้าหากว่าผู้ใดไม่สำคัญความร้อนหรือความเย็นยิ่งหย่อนไปกว่าหญ้าแล้วนะหญ้าเขาไม่คำนึงถึงของพวกนี้ บุคคลนั้นย่อมได้โลกิยทรัพย์ เหมือนกับลูกน้อง หรือทาสของจุลกะเศรษฐี ได้ทรัพย์400,000โดยไม่ช้าด้วยหนูเพียงตัวเดียว แล้วต่อมาได้เป็นเศรษฐี หรือจะเป็นการได้โลกุตตรทรัพย์ เหมือนท่านพระมหาติสสะเถระผู้เฒ่า ท่านอยู่ด้วยอิริยาบถสามทำวัดปฏิบัติ ในเวลาง่วงนอน ก็เอาใบไม้ชุบน้ำวางไว้บนศีรษะ ลงน้ำประมาณคอ ป้องกันความง่วงนอนบรรลุพระอรหันต์โดยพรรษาที่10 คราวนี้บทว่าทะทัง ทะทังมีความหมายว่า ผู้ให้สิ่งใดสิ่งหนึ่ง ที่เขาต้องการที่เขาปรารถนา ย่อมผูกย่อมเพิ่มพูน กระทำมิตรไมตรีได้ หรือว่าผู้ใดให้ของไม่ดีย่อมได้ของไม่ดี หรือจะบอกว่าสังคหวัตถุสีพึงทราบว่า ท่านจัดเอาทานไว้เป็นหัวหน้า ได้กล่าวไว้ว่า บุคคลย่อมกระทำไมตรีจิตด้วยสังคหวัตถุสีนั้น ท่านเอ้ยท่าน ยามเมื่อท่านลำบากให้กลับมาหาผมนะ จำได้ว่าเป็นปฐมวาจาของท่านพระอาจารย์สัมพันธ์เจ้าสำนักสงฆ์วัดถ้ำตาปานจังหวัดพังงา เป็นผู้ให้กำลังใจเตือน มหาชำนาญในช่วงที่มีการศึกษายังไม่สำเร็จ และปัจฉิมวาจาคำสุดท้ายคำฝากว่า ท่านจะกลับกรุงเทพ ถ้าลงมาอีกนะ จังหวัดพังงาจังหวัดพังงาเนี่ยให้ลงตรงนี้ เป็นปัจฉิมวาจาของพ่อผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่บ้านผู้ใหญ่ไข่หมู่ที่สองบ้านตากแดดจังหวัดพังงา มหาชำนาญยังไม่ลืมคำฝาก ครั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าได้ทรงวิสัชนาปัญหาสี่ข้อโดยนัยยะที่เจือปนด้วยโลกิยะและโลกุตระ แล้วก็ปะปนกันทั้งคฤหัสถ์และบรรพชิตอย่างนี้แล้ว จึงวิสัชนาปัญหาต่อไปบอกว่า คนตายไปแล้วจะไม่เศร้าโศกอย่างไร พึงทราบเนื้อความข้อนั้น คฤหัสถ์ผู้ที่บริโภคกาม มีศรัทธา เพราะประกอบด้วยศรัทธานั่นแหละ จึงก่อให้เกิดกัลยาณธรรมทั้งปวง เสืออยู่เสือธรรมะของพระอรหันต์ เป็นผู้แสวงหาการครองเรือนหรือกามคุณทั้งห้า มีธรรมสี่ประการคือหนึ่ง ความจริงมันเป็นสิ่งไม่ตาย สัจจะอย่างที่ตรัสไว้แล้วในบทว่า บุคคลย่อมได้รับชื่อเสียงด้วยคำสัตย์ สองธรรมที่ตรัสไว้แล้วด้วยชื่อว่าปัญญา ที่ได้ด้วยความตั้งใจฟัง บอกว่าสุดสูสังรพเตปัญญัง ผู้ตั้งใจฟังย่อมได้ปัญญา สี่ ทะทางมิตตานิคัตถติ คันทติไม่ใช่คัด ผู้ให้ย่อมผูกมิตรไมตรีไว้ได้ สี่ บทว่าโสเวเปจจะนะโสจติ เจ้าหมอนี่มันเป็นอะไรตายวะ เขาละไป จากโลกนี้สู่โลกอื่นย่อมไม่เศร้าโศก ธรรมะ เป็นสภาวะที่อดทนต่อการเพ่งเล็ง ฟังแล้วอย่าสะเฝ้าเสียดูมากยักเอ้ย จงได้ถามสมณธรรมสมณพราหมณ์เป็นอันมาก ที่เขาปฏิญญาตนว่าเป็นสัพพัญญู มีท่านปูรณกัสสปะเป็นต้นแม้เราอื่น ไม่แน่ว่าเพื่อจะมีเหตุที่จะได้รับชื่อเสียง ยิ่งไปกว่าสัจจะอย่างที่เรากล่าว หรือบางทีอาจจะมีเหตุ ให้ได้โลกิยะปัญญาและโลกุตระปัญญายิ่งกว่าธรรมะ คือความอดทน เพื่อว่าจะมีเหตุเป็นเครื่องผูกมิตรไมตรียิ่งกว่าจาคะ หรือเหตุที่เป็นเครื่องได้โลกิยทรัพย์และโลกุตระทรัพย์ยิ่งกว่าขันติกล่าวคือความภาคเพียร หรือเหตุที่ไม่เศร้าโศกเพราะการละจากโลกนี้ไปสู่โลกอื่นยิ่งกว่าทำอย่างนี้ ลองไปถามเบิ่งก่อนอย่าสะเฝ้าเชื่อ โอ้ย สิไปถามไม่ยัง จะพึงถามสมณพราหมณ์อื่นด้วยความสงสัยอันใด เพราะข้าพเจ้าเป็นผู้ละความสงสัยอันนั้นแล้วจึงได้กล่าวว่า บัดนี้ข้าพระองค์ จะพึงถามสมณพราหมณ์เป็นอันมากอย่างไรเล่า เมื่อจะให้คน โง่แล้วยังบ่ถามอีกเนาะเจ้าเนาะ ให้รู้จึงได้กล่าวว่าวันนี้ เราได้รู้อยู่ว่า ประโยชน์ใดมีอยู่ในชาติหน้า เหตุแนวใดมันสิได้ปัญญา ที่เป็นไปในปัจจุบันอันใด เสียงพระสวดกุศลาน้ำตาพี่รัง และเหตุแห่งการละไปแล้วไม่มีความเศร้าโศก สุขใจร้ายนั่งขำคนฮ้องไห้ คือความไม่เศร้าโศกในสัมปรายภพอันใด เรารู้เหตุนั้นเองตามนัยยะที่พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสแล้วในวันนี้ สิไปถามหาสีแตกกี่อย่างไร ครั้นยักษ์แสดงการบรรลุประโยชน์แก่ตนเองด้วยคาถานี้อย่างนี้แล้ว ไม่ บัดนี้เมื่อจะแสดงข้อปฏิบัติ บูแมนมันสิแจ้งแล้วบ่เหรอ จะแสดงข้อปฏิบัติเพื่อประโยชน์แก่ผู้อื่นจึงกล่าวคำเป็นต้นว่า ข่อยสิไปโฆษณา ให้มันแตกตึมๆให้คนเขา พากันเว้าเล่าขาน จากเทวคามสู่เทวคามจากเทวนครสู่เทวนคร ถึงท่านอาจารย์ดังเลขเด่น ไม่ใช่ ถึงความปฏิบัติดีของพระสงฆ์ จากเที่ยวนมัสการการประกาศธรรม ด้วยบทเป็นต้นว่า ว่ายมหาสำนานในเทศบ่เข้าหูคน ถ้าเทศอย่างนี้เอวังซะดีกว่า โอ้ยสาธุ สาธุดังกึดก้องท้องป่านภาลัย หนึ่งการสิ้นสุดลงแห่งคาถานี้ สองการส่งเสียงสาธุการ สามการแจ้งสว่างพอดีแห่งราตรี สี่ และการนำเอาอาฬวกกุมารมายังที่อยู่ของยักษ์ เหตุสี่อย่างได้มีขึ้นในขณะเดียวกัน พอมาถึง ห้วยระบางยักษ์ โจ้สาธุ พวกราชบุตรได้ยินเสียงสาธุการแล้วนึกว่า เสียงสาธุการเห็นแบบเนี้ย ย่อมไม่บรรลือรั่นแก่ชนเหล่าอื่น พระสัมมาสัมพุทธเจ้า เสด็จมาแล้วคักๆนี่ อุ้ย เบิ่ง แม่นยังเหลื่อมมากๆเลย ได้มองเห็นรัศมีจากพระสรีระ อุ้ยคักๆระบาดดี ทุกคนไม่ยืนอยู่ข้างนอกเหมือนเมื่อก่อน แย่งกันเข้าไปภายในวิมานของยักษ์ ใส่ยักษ์อยู่ใส่ยักษ์ยักษ์ เห็นพระผู้มีพระภาคเจ้าประทับนั่งอยู่ หลวงพ่อใหญ่ เห็นยักษ์บ่ เอา แล้วพูดเด้ เจ้าว่าบ่แม่นยักษ์ซะบ่หนึ่ง ได้เห็นยักษ์ยืนประคองอัญชลีอยู่ อุ้ยปล่อยให้กันตามหาเอานี่เอาไปกินซะไป โอ้ยสูเอาเมีย โอ้เป็นตายอยากอายพระไม่ใช่ ยักษ์นั้นละอายมาก เพราะตนได้เป็นโสดาบันแล้ว เมื่อถูกเขากล่าวอย่างนี้ต่อพระพักตร์พระผู้มีพระภาคเจ้าด้วยคำอันแปลกประหลาด โมสู บ่ไหวหนาเขาได้ จึงเอามือทั้งสองนี่ปิดหน้า ไม่ใช่ เอามือทั้งสองเข้าไปประคองกุมารนั้น น้อมเข้าไปหาพระผู้มีพระภาคเจ้าด้วยกราบทูลว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ กุมารนี้เขาส่งมาให้ข้าพระองค์ ข้าพระองค์ถวายกุมารนี้แด่พระผู้มีพระภาคเจ้า บ่นะข่อยบ่กินเด็กน้อยนะ โอ้ยบ่ได้ถวายให้กินโอ้ทั้งโยมทั้งพระเลยปะเนี่ย ไม่มีว่าเองหรอก พระพุทธเจ้าทั้งหลายเป็นผู้อนุเคราะห์ด้วยประโยชน์เกื้อกูลโปรดได้รับเด็กนี้ เพื่อความสุขแก่เด็กนี้เถิดพระเจ้าค่ะ ยักษ์จึงได้กล่าวคาถานี้ว่า โธ่ เพิ่นคือผู้ดีผู้งามเถอะเนาะเนี่ย กุมารนี้มีลักษณะบุญตั้งร้อย ทั่วสารพังกายมีสวดทรงสมส่วนบริบูรณ์ ขอพระองค์ผู้มีจักขุได้โปรดรับไว้เพื่อเกื้อกูลแก่ชาวโลกเถิด พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงรับกุมารไว้แล้วเมื่อจะทรงรับจึงได้กล่าวคาถาให้หย่อนบาทหนึ่ง เพื่อเป็นการรับขวัญมงคล แก่ทั้งแก่ยักษ์และแก่กุมารว่า อายุจงมั่นขวัญเอ่ยจงยืน วันนะสดชื่นผิวผ่องโสภา ลาเอ้ยขอให้เจ้าอายุมั่นขวัญยืน ดูก่อนยักษ์ท่านเองก็จงเป็นผู้เจริญมีความสุข เช่นเป็นผู้ไม่เจ็บไม่ไข้ จงได้ดำรงอยู่เพื่อเกื้อกูลแก่ชาวโลก พูดแค่3แถว ยักษ์จึงให้แถวที่4บริบูรณ์ ด้วยคำว่า พุทธังสรณังคจตุ ขอกุมารนี้จงได้ถึงพระพุทธเจ้าถึงพระธรรมถึงพระสงฆ์ว่าเป็นสรณะเถิด พระผู้มีพระภาคเจ้าจึงได้ประทานกุมารแก่พวกราชบุรุษ โมสูเจ้าเอาไปเลี้ยง พ่อใหญ่แล้วส่งให้ไปอยู่วัดเด้อ คราวนี้พวกชาวนาและคนทำงานในป่าเป็นต้น ห้วย เอากลับมาให้หยัง สิว่า เอาไปให้ยักษ์กิน ยักษ์ไม่ต้องการกุมารเพราะเป็นเด็กน้อย ตัวเล็กเกินไป ตัวน้อยโพดเป็นขมขี่ซะว่า บ่แมนมันตัวน้อยบ่แมนขมขี่ ท่านทั้งหลายอย่าได้กลัวพระผู้มีพระภาคเจ้าได้กระทำความปลอดภัยไว้แล้ว พอดดีแล้วดีแล้ว ชาวเมืองอาราวีทั้งหมด อีหลีเส้นบ่ยัก บ่ขี้ตัวกันนะ อยู่ภาคแลนหนีปลาลาบด้วยเนี่ย ได้หันหน้าเข้าหายักษ์ด้วยเสียงอันกึกก้องไปในเดียวกัน เมื่อถึงเวลาที่จะไปบิณฑบาต ยักษ์ก็ได้ถือบาตรและจีวรเดินมาครึ่งทาง พอไปบ่ได้เด็กน้อยมันย่าน เมื่อพระผู้มีพระภาคเจ้าเสด็จเที่ยวไปเพื่อบิณฑบาตทำภัตกิจเสร็จแล้ว ประทับนั่งบนบวรพุทธอาสน์ที่โคนต้นไม้อันเงียบสงัดใกล้ประตูเมือง ต่อมาพระราชาและชาวเมืองพร้อมด้วยฝูงชนหมู่ใหญ่ ได้เข้าไปเฝ้า โอ้นี่ข่าวว่า ไปตีกันกับยักษ์กับผีมาว่าที่ใส่ร้องว่าสู่ฟังเนี่ย เอ้ยขอให้ทุกคนขอให้ทุกคนเงียบซะก่อนเดี๋ยวสิเว่าสู่ฟัง จากเป็นฝนยังตกฝนยังตกลงมา ฝนนี่ยังฝนยังยักษ์ยังฝนเก้าชนิดให้ตก อย่างนี้เลย ควักตับไตไส้ปอดลูกตา เฮ็ดเป็นตาย่านแห้ง ผีหงผีโป่งผีพายผีปอบผีกระหัง มีแต่พูดผีปีศาจเต็มท้องมาดิ แต่มันเฮ็ดยังข่อยบ่ได้ไหม พอเฮ็ดบ่ได้โมโหหลาย เด็ดหัวเจ้าของควงใส่ก็มี ฮอดได้แก้ผ้าขม่าได้ตีกันพุ่นน่ะ โอ้ยทำแต่สิ่งน่าสะพรึงกลัว ว่าเอาเองบ้างก็มีไม่ใช่ว่ามีมาทั้งหมดหรอก ถามปัญหาด้วยนี่มักจะฆ่าตายมาหลายคน เราก็ได้วิสัชนาปัญหานั้นโอ้ยกลัวเสียได้เทศไหมรวยเที่ยงคืนไปแล้ว ชาวเมืองชาวมนครจึงได้พากันทำที่อยู่อาศัยให้แก่ยักษ์ใกล้ๆกับที่อยู่ของท้าวเวสสวรรณ โอ้ยเพิ่นผู้นี้หัวหน้ายักษ์เด้อ เปลี่ยนจากตับไตไส้ปอดและเด็กน้อย มาเป็นเครื่องสักการะมีดอกไม้และของหอมเป็นต้นเป็นเครื่องเซ่นไหว้ประจำ เฮ้ยราเอ้ยเจ้าน่ะมันใหญ่จนหมาเลียดากมาถึงแล้ว แล้วก็พากันเอากุมารพูดถึงความเป็นวิญญูชนไปปล่อยวัดว่า ท่านอาศัยพระศาสดาจึงได้มีชีวิต ไป เจ้า คนหู้ผู้ดีเจ้าไปเป็นเด็กวัดสาไป หัตถกะ อารวกุมาร ได้เล่าเรียนเจนจบพระพุทธพจน์ทั้งปวงไม่นานก็ได้ดำรงอยู่ในอนาคามีผลมีอุบาสก500เป็นบริวาร พระพุทธเจ้ายกย่องไว้ตำแหน่งเอตตะคักว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลายยอดอุบาสกสาวกของเราผู้สงเคราะห์ประชุมชนด้วยสังหวัตถุสีคือหัตถกะอารวกะสำหรับรายการธรรมะวันนี้ได้จบมันได้หมดเวลาแล้วขอท่านผู้ฟัง